สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่การเจาะลึกข้อมูลกันอีกครั้งนะคะ วันนี้เรามีหัวข้อที่เอ่อเรียกว่าน่าสนใจมากเลยค่ะ เป็นเรื่องที่หลายคนกำลังจับตามอง นั่นก็คือการเปรียบเทียบระหว่างหุ้นกับคริปโตเคอเรนซี
ครับผมสองอย่างนี้ดูเหมือนจะต่างกันสุดขั้วเลยนะครับ
ใช่ค่ะ แต่ก็นะคะในโลกเศรษฐกิจดิจิทัลแบบนี้ มันก็อาจจะมาบรรจบกันมากขึ้นเรื่อยๆ วันนี้เราก็เลยรวบรวมข้อมูลมาค่ะ ทั้งบทวิเคราะห์ ทั้งคลิปจากผู้เชี่ยวชาญหลาย ๆ ท่านเลย เพื่อจะมาสกัดแก่นสำคัญกัน
ครับ เป้าหมายเราวันนี้ก็คือ การกรองข้อมูลจากหลาย ๆ มุม ให้ผู้ฟังได้เห็นภาพรวมที่เอ่อชัดเจนขึ้น เข้าใจธรรมชาติของสินทรัพย์แต่ละอย่าง ความเสี่ยง โอกาสที่มาพร้อมกัน
อือฮึ
คือไม่ได้จะชี้นำนะครับ แต่ว่าเป็นข้อมูลให้ไปคิดต่อ หรือตัดสินใจกันเองได้
ใช่เลยค่ะ มีแหล่งข้อมูลหนึ่งเปรียบเทียบไว้แบบเห็นภาพมาก เขาบอกว่าถ้าไปถามไมเคิลเซเลอร์นะ เขาก็จะบอกไปคริปโตเลย
อ๋อ ครับ
แต่ถ้าถามวอร์เรน บัฟเฟตก็ต้องหุ้นเท่านั้น หรือถ้าโดนัลด์ทรัมป์นี่ก็อสังหาริมทรัพย์
<laughs> ครับผม แต่ละคนก็เชียร์สินทรัพย์ที่ตัวเองถนัดนะครับ
ใช่ค่ะ แต่สิ่งที่เหมาะกับคนอื่นอาจจะไม่เหมาะกับเราก็ได้ งั้นเรามาเริ่มแกะกล่องข้อมูลนี้กันเลยดีกว่าค่ะ เอาสินทรัพย์ที่คุ้นเคยที่สุดก่อนเลย หุ้นค่ะ การซื้อหุ้นนี่ก็เหมือนเราได้เป็นเจ้าของส่วนหนึ่งของบริษัทนั้นๆ ถูกไหมคะ
ถูกต้องครับ หลักการพื้นฐานเป็นแบบนั้นเลย หุ้นหรือ stocks หรือ equity เนี่ย มันคือตราสารที่แสดงความเป็นเจ้าของกิจการจริงๆ
ค่ะ
ผู้ถือหุ้นก็จะมีสิทธิ์ในสินทรัพย์ ในกำไรของบริษัทตามสัดส่วนที่เราถือครอง ถ้าบริษัทมีกำไรมีนโยบายจ่ายปันผล เราก็อาจจะได้เงินปันผล หรือ dividend ครับ
อือฮึ
หรืออาจจะทำกำไรจากส่วนต่างราคา หรือ capital gain ตอนที่เราขายหุ้นได้ราคาสูงกว่าตอนซื้อนะครับ
อ๋อค่ะ
ซึ่งมูลค่าหุ้นเองเนี่ยมันก็จะผูกกับผลประกอบการ ฐานะการเงินของบริษัท แล้วก็เอ่อปัจจัยเศรษฐกิจโดยรวมด้วย
ตลาดหุ้นนี่ก็น่าจะใหญ่มากๆเลยใช่ไหมคะ
ใหญ่มากครับ มีประวัติศาสตร์ยาวนานเป็นร้อยๆ ปีเลย มีข้อมูลให้ศึกษากันแบบว่าเยอะมาก มูลค่าตลาดรวมทั่วโลกนี่ก็มหาศาลครับ ประมาณ ห้าสิบห้าจุดสอง ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐเลยนะ ตอนกลางปี สองพันยี่สิบสี่
โห เยอะจริง ๆ ค่ะ ทีนี้ข้ามฝั่งมาดูดาวรุ่งพุ่งแรงบ้าง คริปโตหรือคริปโตเคอเรนซีสินทรัพย์ดิจิทัลที่แบบได้ยินกันบ่อยมากช่วง สิบ กว่าปีมาเนี้ย มันคืออะไรกันแน่คะ
ครับคริปโตเคอเรนซีเนี่ยจริง ๆ มันคือสกุลเงินดิจิทัลนะครับ ที่ใช้การเข้ารหัสหรือ cryptography เพื่อความปลอดภัย
ค่ะ
แล้วส่วนใหญ่ก็จะทำงานบนเทคโนโลยีที่เรียกว่าบล็อกเชน
อ๋อ บล็อกเชนที่ได้ยินบ่อย
ใช่ครับ มันเหมือนสมุดบัญชีดิจิทัลที่แบบกระจายศูนย์ คือข้อมูลมันไม่ได้อยู่กับใครคนเดียวทำให้โปร่งใส แล้วก็ไม่มีตัวกลางควบคุมโดยตรง ต่างจากเงินบาท เงินดอลลาร์ที่ออกโดยธนาคารกลาง
อืม จุดประสงค์แรก ๆ คือเอาไว้แลกเปลี่ยน แต่ตอนนี้เหมือนจะเน้นลงทุนเก็งกำไรกันมากกว่าหรือเปล่าคะ
ใช่ครับ ปัจจุบันบทบาทที่คนสนใจส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องการทำธุรกรรมออนไลน์บางอย่าง การเก็งกำไรหรือการลงทุนมากกว่า ข้อมูลกลางปี สองพันยี่สิบสี่ นี่บอกว่ามีคริปโตมากกว่า ยี่สิบหกพัน สกุลแล้วนะครับ
เยอะขนาดนั้นเลยเหรอคะ
เยอะมากครับ แต่ที่ดังสุดก็แน่นอน Bitcoin อันนี้มีเอกลักษณ์คือจำนวนจำกัดแค่ ยี่สิบเอ็ด ล้านเหรียญ
การที่มันมีจำกัดเนี่ยแหละค่ะทำให้บางคนบอกว่ามันเหมือนทองคำดิจิตอล
ครับ อันนั้นก็เป็น narrative หรือเรื่องเล่าสำคัญอันหนึ่งที่ขับเคลื่อนความเชื่อมั่น แล้วก็มูลค่าในระยะยาว แต่โดยรวมๆนะครับ มูลค่าคริปโตส่วนใหญ่มันก็ยังขับเคลื่อนด้วยเอ่ออุปสงค์อุปทานแล้วก็การเก็งกำไรเป็นหลัก
แล้วมูลค่าตลาดรวมของคริปโตล่ะคะ ถ้าเทียบกับหุ้น
อยู่ที่ประมาณ สองจุดสี่สาม ล้านล้านดอลลาร์ครับ ช่วงกลางปี สองพันยี่สิบสี่ ซึ่งถ้าเทียบกับตลาดหุ้น ห้าสิบห้า ล้านล้านเมื่อกี้
อ๋อ ก็ยังเล็กกว่าเยอะเลยนะคะ
ใช่ครับ เล็กกว่ากันพอสมควรเลยครับ
โอเคค่ะ พอเห็นภาพรวมของทั้งสองอย่างแล้ว ทีนี้มาถึงประเด็นสำคัญเลย ความแตกต่างค่ะ แหล่งข้อมูลที่เรามีนี่ แจกแจงไว้หลายข้อเลย มันต่างกันตรงไหนบ้างคะ
ต่างกันหลายมิติมาก ๆ ครับ เริ่มที่เรื่องแรกเลย การกำกับดูแล อันนี้ชัดเจน
ค่ะ
ตลาดหุ้นเนี่ยมีหน่วยงานรัฐอย่างบ้านเราก็กลตสหรัฐก็ เอส อี ซี คอยดูแลเข้มงวดเลย มีกฎเกณฑ์ชัดเจน คุ้มครองนักลงทุน รักษาความโปร่งใส บริษัทต้องเปิดเผยข้อมูลการเงินสม่ำเสมอ
อือฮึ
แต่ในโลกคริปโตเนี่ย การกำกับดูแลยัง เอ่อ เรียกว่ายังไม่ชัดเจนดีกว่าครับ แต่ละประเทศก็มีแนวทางต่างกันไป ยังมีความไม่แน่นอนทางกฎหมายสูง ซึ่งอันนี้เป็นความเสี่ยงสำคัญเลยนะครับ
แค่เรื่องกฎก็ต่างกันเยอะแล้วนะคะ แล้วเรื่องเวลาทำงานตลาดล่ะคะ อันนี้ก็ต่างกันสุดขั้วเลย
ใช่เลยครับ ตลาดหุ้นมีเวลาเปิดปิดแน่นอน จันทร์ถึงศุกร์ตามเวลาทำงาน ปิดเสาร์อาทิตย์ วันหยุด
ค่ะ
แต่ตลาดคริปโตนี่ เปิดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เจ็ด วันไม่มีวันหยุดเลยครับ
ซื้อขายได้ตลอดเวลาเลย
ตลอดเวลาครับ ซึ่งก็เป็นทั้งข้อดีเรื่องความสะดวก แต่มันก็หมายความว่าราคามันพร้อมจะเหวี่ยงได้ตลอดเวลาเหมือนกัน ไม่มีพักเลย
การที่มันเทรดได้ ยี่สิบสี่เจ็ดสิบ นี้เอง อาจจะส่งผลต่อความผันผวนและความเสี่ยงด้วยหรือเปล่าคะ ซึ่งอันนี้น่าจะเป็นจุดที่คนพูดถึงมากที่สุดเลย
มีส่วนอย่างมากเลยครับ คริปโตนี่คือขึ้นชื่อเรื่องความผันผวนสูงจริง ๆ ราคาอาจจะพุ่งหรือดิ่งแบบน่าตกใจในเวลาสั้น ๆ เลย
มีข้อมูลเปรียบเทียบไหมคะว่ามันผันผวนขนาดไหน
มีข้อมูลจากแหล่งหนึ่งครับ เขาบอกว่าช่วง สิบ ปีที่ผ่านมาบิตคอยน์ให้ผลตอบแทนเฉลี่ยต่อปีสูงถึง หกสิบสามจุดหกเปอร์เซ็นต์
โห
ครับ เทียบกับดัชนี เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ของหุ้นสหรัฐที่ สิบห้าจุดหกเปอร์เซ็นต์ต่อปี
ต่างกันเยอะมาก แต่
แต่ต้องไม่ลืมว่ามันมาพร้อมกับความเสี่ยงที่จะขาดทุนหนักมากในระดับเดียวกัน หรืออาจจะมากกว่าด้วยซ้ำนะครับ นอกจากเสี่ยงเรื่องราคาแล้ว ยังมีเสี่ยงเรื่องความปลอดภัย เช่นโดนแฮ็ก ลืมรหัส หรือทำ private key หาย อันนี้คือหายหมดเลยนะครับ
น่ากลัวเหมือนกันนะคะ แล้วหุ้นล่ะคะ ถึงผันผวนน้อยกว่าก็ยังมีความเสี่ยงอยู่ดีใช่ไหม
แน่นอนครับ หุ้นก็ยังมีความเสี่ยงจากภาวะตลาดโดยรวม หรือปัญหาที่เกิดกับตัวบริษัทเองได้เหมือนกัน ไม่ใช่ว่าไม่มีความเสี่ยงเลย
อืม เข้าใจแล้วค่ะ แล้วถ้ามองในแง่ธรรมชาติของสินทรัพย์กับที่มาของมูลค่าล่ะคะ อันนี้ดูจะต่างกันโดยพื้นฐานเลย
ถูกต้องครับ อันนี้เป็นความแตกต่างเชิงปรัชญาเลยก็ได้ หุ้นคือความเป็นเจ้าของในธุรกิจจริง ๆ ที่มีตัวตน มีสินทรัพย์ มีการดำเนินงานสร้างรายได้ มูลค่ามันก็เลยผูกกับสิ่งเหล่านี้
ค่ะ
แต่คริปโตเนี่ย โดยพื้นฐานมันเป็นสินทรัพย์ดิจิตอล มูลค่าส่วนใหญ่ในปัจจุบันมันมาจากความเชื่อมั่น การยอมรับในเครือข่าย อุปสงค์อุปทานในตลาด แล้วก็เอ่อศักยภาพในอนาคตที่คนคาดหวัง มันไม่ได้มีกระแสเงินสด หรือสินทรัพย์ที่จับต้องได้มาค้ำประกันโดยตรงเหมือนหุ้น
มีคนเปรียบเทียบว่าหุ้นเหมือนกระดาษบอกสิทธิ์ คริปโตเป็นดิจิตอล ส่วนอสังหาคือของที่จับต้องได้จริง
ใช่ครับ การเปรียบเทียบแบบนั้นช่วยให้เห็นภาพชัดเจนขึ้นเยอะเลย อีกประเด็นที่ต่างกันคือต้นทุนเริ่มต้นครับ
ๆ อ๋อ ใช่ เหมือนว่าคริปโตจะเข้าถึงง่ายกว่า ใช้เงินน้อยกว่าได้
ใช่ครับ เพราะเราซื้อเป็นหน่วยย่อยๆ ได้ ไม่จำเป็นต้องซื้อ หนึ่ง บิตคอยน์เต็มๆ ซื้อ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง บิตคอยน์ก็ได้ ใช้เงินไม่กี่ร้อยไม่กี่พันบาทก็เริ่มได้แล้ว แต่หุ้นเนี่ยบางทีมีขั้นต่ำ ต้องซื้อทีละร้อยหุ้นหรือ board lot ทำให้เงินเริ่มต้นอาจจะสูงกว่าครับ
ฟังดูต่างกันเยอะเลยนะคะ แต่ถึงอย่างนั้นมันก็พอมีอะไรที่เหมือนกันอยู่บ้าง ใช่ไหมคะ ไม่ใช่ว่าต่างกันไปซะหมด
มีครับ มีความคล้ายกันอยู่บ้าง อย่างแรกคือ ศักยภาพในการสร้างผลตอบแทน ทั้งคู่เปิดโอกาสให้นักลงทุนทำกำไรได้
ค่ะ
แล้วนักลงทุนก็ใช้ทั้งคู่ในการกระจายความเสี่ยงในพอร์ตได้เหมือนกัน แม้สัดส่วนจะต่างกันไปนะ
อืม แล้วก็เรื่องความเสี่ยง
ใช่ ทั้งคู่ก็มีความเสี่ยง มีความไม่แน่นอน ราคาได้รับอิทธิพลจากปัจจัยภายนอกคล้ายๆกันบ้าง เช่น เศรษฐกิจโลก ข่าวสาร หรืออารมณ์ตลาด
แล้วเรื่องกลยุทธ์การลงทุนล่ะคะ ใช้ได้เหมือนกันไหมทั้งระยะสั้นระยะยาว
ประยุกต์ใช้ได้ครับ ทั้งลงทุนระยะยาวที่เน้นการเติบโตในอนาคต หรือที่เรียกกันว่า buy and hold ในโลกหุ้น หรือ HODL ในภาษาคริปโต
HODL นี่มาจาก hold ที่สะกดผิดใช่ไหมคะ เห็นบ่อย
ใช่ครับ ฮ่าฮ่ามันกลายเป็นศัพท์เฉพาะไปแล้ว แล้วก็มีการลงทุนระยะสั้น หรือเก็งกำไรที่เน้นทำกำไรจากความผันผวนในเวลาสั้น
เครื่องมือวิเคราะห์ต่างๆ ก็ใช้ได้ด้วย
ๆ ใช้ได้ครับ ทั้งการวิเคราะห์ปัจจัยพื้นฐาน และการวิเคราะห์ทางเทคนิค ก็เอามาปรับใช้ได้กับทั้งสองตลาด แม้รายละเอียดปัจจัยที่ดูจะต่างกันไปนะครับ
น่าสนใจค่ะ ทีนี้ถ้าจะลงลึกเรื่องกลยุทธ์ ระหว่างระยะสั้นกับระยะยาว มันมีแนวทางหรือข้อควรพิจารณาที่ต่างกันชัดเจนไหมคะสำหรับหุ้นกับคริปโต
มีความแตกต่างในรายละเอียดแล้วก็ปรัชญาการลงทุนครับ ถ้ามองระยะยาวก่อนนะ
ค่ะ
สำหรับหุ้นเนี่ย การลงทุนยาวๆ มักจะเน้นเลือกบริษัทที่พื้นฐานดีจริง ๆ มีประวัติผลงานดี มีความสามารถในการแข่งขัน คาดหวังการเติบโตของกิจการ แล้วก็อาจจะได้เงินปันผลระหว่างทางด้วย เป็นการลงทุนแบบซื้อแล้วถือ ไม่ค่อยจับจังหวะตลาดเท่าไหร่
เชื่อในตัวธุรกิจ
ใช่ครับ เชื่อในมูลค่ากิจการ แต่ถ้าเป็นคริปโตเนี่ย การลงทุนยาวๆ หรือ holding มักจะมาจากความเชื่อมั่นมาก ๆ ในเทคโนโลยีบล็อกเชนหรือในโปรเจกต์นั้น ๆ ว่ามันจะเปลี่ยนโลกได้ในอนาคต
อือฮึ
กลุ่ม holders นี่คือซื้อแล้วถือนานเป็นปี ๆ เลย ไม่สนความผันผวนระยะสั้น แต่ต้องอดทนกับความเหวี่ยงของราคาระหว่างทางได้มาก ๆ ครับ
ฟังดูต้องใช้ความเชื่อมั่นและความอดทนสูงมากจริง ๆ ค่ะ แล้วถ้าเป็นสายระยะสั้นที่เน้นทำกำไรเร็วล่ะคะ แนวทางต่างกันไหม
ต่างกันพอสมควรครับสำหรับหุ้น การเทรดสั้นๆ ก็คือเน้นทำกำไรจากส่วนต่างราคาในเวลาสั้นๆ อาจจะวันสัปดาห์ ส่วนใหญ่ใช้เทคนิคดูกราฟ หาจังหวะ
ค่ะ
บางคนอาจใช้เครื่องมือซับซ้อนขึ้นอย่าง ซี เอฟ ดี ที่ทำกำไรได้ทั้งขาขึ้น ขาลง โดยไม่ต้องถือหุ้นจริง แต่ก็ต้องติดตามตลาดใกล้ชิด ใช้เวลาเยอะหน่อย
แล้วคริปโตล่ะคะ เหมาะกับสายซิ่งไหม
เหมาะมากครับสำหรับคนที่รับความเสี่ยงได้สูงมากๆนะครับ เพราะตลาดมันผันผวนสูงเปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง การทำกำไรอาจจะเกิดขึ้นได้ในไม่กี่นาที ชั่วโมง หรือวันเลย โอกาสกำไรเร็วและสูงกว่าหุ้น แต่ก็เสี่ยงกว่ามากๆ เช่นกัน
มีกลยุทธ์เฉพาะทางไหมคะ
มีครับ เช่น breakout trading คือเข้าซื้อขายตอนราคามันทะลุแนวรับแนวต้านสำคัญ หรือการเทรด futures ที่เก็งกำไรราคาในอนาคตใช้ leverage ได้ด้วย
leverage นี่คือเหมือนยืมเงินมาเทรดเพิ่ม
ประมาณนั้นครับ มันช่วยเพิ่มกำลังซื้อ แต่ต้องย้ำเลยว่ามันเป็นดาบสองคม ขยายทั้งกำไรและขาดทุนให้สูงขึ้นมากๆ ต้องระวังสุดๆ ครับ
ขอบคุณค่ะที่อธิบายกลยุทธ์ชัดเจนเลย ทีนี้ถ้าให้สรุปเป็นข้อดีข้อเสียของแต่ละอย่างแบบกระชับกระชับอีกทีจะเป็นยังไงบ้างคะ เริ่มที่คริปโตก่อนก็ได้ค่ะ
ได้ครับสำหรับคริปโตเคอเรนซีนะครับ ข้อดีอย่างแรกเลย เข้าถึงง่าย เริ่มด้วยเงินน้อยได้ ซื้อขายได้ ยี่สิบสี่เจ็ด มีโอกาสได้ผลตอบแทนสูงมากในเวลาสั้นๆ ถ้าเข้าถูกจังหวะนะ บางสกุลอย่างบิตคอยน์อาจจะช่วยเรื่องเงินเฟ้อได้ในระยะยาว มีนวัตกรรมใหม่ๆ ให้สร้างผลตอบแทน เช่น staking หรือ farming และก็ลักษณะกระจายศูนย์ที่บางคนมองว่าดี ข้อเสีย อันดับหนึ่งเลยคือ ผันผวนสูงมาก เสี่ยงสูงมาก การกำกับดูแลยังไม่ชัดเจน ไม่แน่นอน มีความเสี่ยงด้านความปลอดภัย เช่น โดนแฮ็กหรือทำกุญแจหาย ส่วนใหญ่ไม่ได้สร้างกระแสเงินสดโดยตรงเหมือนปันผลหุ้น อาจมีค่าธรรมเนียมสูง แล้วก็บางทีธุรกรรมก็ช้าได้ครับ
ชัดเจนค่ะ แล้วถ้าเป็นฝั่งหุ้นล่ะคะ ข้อดีข้อเสียคืออะไรบ้าง
สำหรับหุ้นครับ ข้อดี มีการกำกับดูแลเข้มงวดชัดเจนกว่า ตลาดมีเสถียรภาพกว่า นักลงทุนได้รับการคุ้มครองดีกว่า มีประวัติข้อมูลยาวนานให้ศึกษา มีโอกาสได้เงินปันผล เป็นกระแสเงินสดสม่ำเสมอ เป็นเจ้าของส่วนหนึ่งของธุรกิจจริง ๆ มีความหลากหลายสูง เลือกได้หลายอุตสาหกรรม หลายประเทศ แล้วก็ค่อนข้าง passive ไม่ต้องไปบริหารเอง ข้อเสีย มีข้อจำกัดเรื่องเวลาซื้อขาย โอกาสทำกำไรแบบมหาศาลในเวลาสั้นๆ อาจจะไม่เท่าคริปโตช่วงบูมบูม ราคาอ่อนไหวต่อเศรษฐกิจ ความเชื่อมั่นข่าวสารต่างๆ มือใหม่อาจจะเจอรถไฟเหาะทางอารมณ์ได้ง่าย กังวลเช็คราคาบ่อย แล้วก็ยังเป็นสินทรัพย์ทางการเงิน ไม่ใช่สินทรัพย์ที่จับต้องได้โดยตรง
พอพูดถึงสินทรัพย์จับต้องได้ แหล่งข้อมูลที่เรามีก็พูดถึงอสังหาริมทรัพย์ เป็นอีกทางเลือกด้วย ช่วยเปรียบเทียบสั้นๆ หน่อยได้ไหมคะว่ามันต่างจากหุ้นคริปโตยังไงบ้างคะ
ได้ครับ อสังหาริมทรัพย์เนี่ย จุดต่างสำคัญสุดคือ มันเป็นสินทรัพย์ที่จับต้องได้จริง ๆ ข้อดีหลักๆ ที่ข้อมูลพูดถึงก็คือ หนึ่ง. สร้างกระแสเงินสด cash flow จากค่าเช่าได้ค่อนข้างสม่ำเสมอ สอง. มีโอกาสที่มูลค่าทรัพย์สินจะเพิ่มขึ้น appreciation ในระยะยาว โดยเฉพาะถ้าทำเลดี และ สาม. สิทธิประโยชน์ทางภาษีที่ดีมากในหลายประเทศ เช่นการหักค่าเสื่อมราคา หรือในสหรัฐมี หนึ่งศูนย์สามหนึ่ง Exchange ที่ช่วยเลื่อนการจ่ายภาษีกำไรได้
ฟังดูมีข้อดีน่าสนใจ โดยเฉพาะเรื่องกระแสเงินสดกับภาษี แต่ก็น่าจะมีข้อเสียเหมือนกันใช่ไหมคะ
แน่นอนครับ ข้อเสียหลักๆ เลยคือ หนึ่ง. ต้องใช้เงินลงทุนเริ่มต้นสูงมาก สูงกว่าหุ้นหรือคริปโตเยอะเลย สอง. มีความยุ่งยากในการบริหารจัดการ หาผู้เช่า ซ่อมแซม จัดการปัญหาต่างๆ ถึงจ้างคนดูแล ก็ยังต้องเข้าไปเกี่ยวข้องอยู่ดี ไม่ได้passive เท่าถือหุ้น และ สาม. สภาพคล่องต่ำมาก จะขายเปลี่ยนเป็นเงินสดทีใช้เวลานาน อาจจะเป็นเดือนๆหรือเป็นปี ต่างจากหุ้นคริปโตที่ซื้อง่ายขายคล่องกว่าเยอะครับ
ขอบคุณค่ะที่ช่วยขยายภาพอสังหาให้เห็นชัดขึ้น ทีนี้สมมุติว่ามีคนฟังแล้วสนใจอยากจะเริ่มลงทุน ไม่ว่าจะเป็นหุ้นหรือคริปโตก็ตาม ขั้นตอนพื้นฐานควรทำยังไงก้องคะ พอจะมีแนวทางคร่าวๆไหมคะ
ขั้นตอนพื้นฐานค่อนข้างคล้ายกันครับ คือ หนึ่ง. เปิดบัญชี ต้องไปเปิดกับผู้ให้บริการที่ได้รับอนุญาต หุ้นก็โบรกเกอร์ คริปโตก็ Exchange ที่กลตรับรอง สอง. กำหนดกลยุทธ์ ถามตัวเองก่อน เป้าหมายคืออะไร รับความเสี่ยงได้แค่ไหน จะลงทุนยาวหรือเทรดสั้น สาม. ศึกษาข้อมูล อันนี้สำคัญมาก ต้องศึกษาเรื่องที่จะลงทุน สภาวะตลาด เครื่องมือวิเคราะห์ต่างๆ สี่. บริหารความเสี่ยงสำคัญที่สุดเลย ต้องมีแผน เช่น ตั้งจุดตัดขาดทุน stop loss หรือกระจายการลงทุน ไม่ทุ่มไปที่เดียว
มีพวก copy trading ด้วยใช่ไหมคะเดี๋ยวนี้
ใช่ครับ บางแพลตฟอร์มมีให้คัดลอกกลยุทธ์คนอื่นได้ แต่ก็ต้องศึกษาข้อมูลคนและความเสี่ยงของคนที่เราจะ Copy ให้ดีก่อนนะครับ
เอาล่ะค่ะเราก็ได้เจาะลึกข้อมูลเปรียบเทียบกันมาพอสมควรแล้วนะคะ ทั้งหุ้น คริปโต แล้วก็มีมุมมองเรื่องอสังหาริมทรัพย์เข้ามาเสริม ภาพรวมก็คือ แต่ละอย่างมี character มีจุดเด่นจุดด้อยต่างกันชัดเจนเลย
ครับผม หุ้นอาจจะดูมั่นคงกว่า มีกฎเกณฑ์ มีธุรกิจรองรับ
ค่ะ ส่วนคริปโตก็เปิดโอกาสผลตอบแทนสูง แต่ก็เสี่ยงสูง ผันผวนมาก แล้วก็เรื่องกฎระเบียบที่ยังไม่นิ่ง
ใช่ครับ ส่วนอสังหาก็เป็นของจับต้องได้ เน้นกระแสเงินสด ภาษี แต่ก็ต้องใช้ทุนเยอะ สภาพคล่องต่ำ จัดการยุ่งยากหน่อย
มันเลยไม่มีคำตอบตายตัวจริง ๆ นะคะว่าอะไรดีที่สุด
ไม่มีเลยครับ การตัดสินใจที่ดีที่สุด คือการตัดสินใจที่มันเข้ากับเป้าหมายการเงินของเรา ระยะเวลาลงทุน แล้วก็ที่สำคัญสุดคือ ระดับความเสี่ยงที่เรารับได้ ซึ่งแต่ละคนไม่เท่ากันจริง ๆ การกระจายการลงทุนไปหลาย ๆ อย่าง ก็ยังเป็นหลักการที่ดีอยู่ครับ
จากข้อมูลทั้งหมดที่เราคุยกันมามีประเด็นไหนที่น่าสนใจเป็นพิเศษที่อยากจะทิ้งท้ายให้ผู้ฟังได้ลองนำไปคิดต่อยอดดูไหมคะ
มีประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจ แล้วก็อาจจะกระทบกับการลงทุนในอนาคตเลยครับ คือแนวโน้มที่เส้นแบ่งระหว่างสินทรัพย์พวกนี้ มันอาจจะเริ่มเบลอหรือเชื่อมโยงกันมากขึ้น
เบลอ ยังไงคะ
เราเริ่มเห็นสัญญาณชัดขึ้นจากการอนุมัติ Bitcoin อี ที เอฟ ใช่ไหมครับ ที่เอาคริปโตเข้ามาในตลาดการเงินเดิมๆทำให้นักลงทุนเข้าถึงง่ายขึ้นผ่านบัญชีหุ้น
อ๋อ ค่ะ ใช่ใช่
นอกจากนี้แนวคิดเรื่อง tokenized assets หรือการเอาสินทรัพย์จริง ๆ เช่น หุ้น อสังหา งานศิลปะ มาแปลงเป็นโทเค็นดิจิทัลบนบล็อกเชน ก็มีการพูดถึงและพัฒนากันจริงจังมากขึ้น
หมายความว่าอนาคตเราอาจจะซื้อขายหุ้นหรือบ้านบนบล็อกเชนได้เหมือนคริปโตเหรอคะ
นั่นคือความเป็นไปได้ที่หลายคนมองครับ ซึ่งมันก็จะนำไปสู่คำถามที่น่าติดตามต่อว่า รูปแบบการลงทุนแบบผสมผสานใหม่ๆ มันจะเกิดขึ้นอีกไหม
อือฮึ
การกำกับดูแลที่ชัดเจนขึ้น เป็นสากลมากขึ้น จะเข้ามาเปลี่ยนโฉมหน้าตลาดสินทรัพย์ดิจิทัลไปอย่างไร แล้วเทคโนโลยีพวกนี้จะทำให้วิธีคิดวิธีลงทุน การประเมินมูลค่าสินทรัพย์ต่างๆ ของเราเปลี่ยนไปมากน้อยแค่ไหนในอนาคต
โหคำถามอย่างที่น่าคิดตามมาก ๆ เลยค่ะ
ครับ ยังไม่มีคำตอบสุดท้าย แต่เป็นสิ่งที่นักลงทุนยุคนี้ควรจับตามองอย่างใกล้ชิดครับผม
เป็นประเด็นทิ้งท้ายที่น่าสนใจแล้วก็ชวนให้คิดต่อจริง ๆ ค่ะ หวังว่าการเจาะลึกข้อมูลในวันนี้จะเป็นประโยชน์นะคะ ไม่ว่าจะเพื่อประกอบการตัดสินใจ หรือแค่เพิ่มความเข้าใจในโลกการเงินการลงทุนที่เปลี่ยนแปลงไปตลอดเวลา แล้วพบกันใหม่ในครั้งต่อไป สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ